สวัสดีครับทุกท่าน <coughs> พบผมชาญนะครับ มีคนมาถามผมว่า อยู่ต่างจังหวัด จะทำอย่างไร ในเมื่อบางทีก็อาจจะมีร้านแลกเงิน เช่นซุปเปอร์ริชสีส้ม ทาเวล อาจจะมีซุปเปอร์ริชสีเขียว หรือร้านแลกเงินหลายๆร้าน เช่นอีสานก็ช้างไทย นะครับ ผมแนะนำคุณอย่างนี้นะครับว่า คุณโหลดแอปซุปเปอร์ริช สีเขียวมาเทียบ rate ดูนะครับ เทียบ rate ดูว่า ราคามันใกล้เคียงกันไหม ถ้าใกล้เคียงกัน คุณก็ ไปซื้อ นะครับ ใกล้เคียงกันคุณก็ไปซื้อ แต่ถ้าไม่ใกล้เคียงกันล่ะ ผมจะบอกคุณนะครับว่า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าร้านแลกเงินทั่วๆไปนั้น เป็นแฟรนไชส์ ที่ซื้อระบบอะไรมาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แล้วร้านแลกเงินที่ซื้อแฟรนไชส์เหล่านี้ จะดีลกับธนาคาร คุณฟังผมดีครับจะดีลกับธนาคารนั่นคือห้องค่า ของธนาคาร คือถ้าใครไปดูอัตราแลกเปลี่ยนธนาคารเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า มันซื้อขายอะไรไม่ได้ มีคนมาถามผมเยอะนะครับว่าธนาคารเนี่ย จะซื้อขายทำกำไรได้ไหมผมบอกเลยว่าอย่าไปทำ มันห่างกันตั้งบาท2 บาทไม่มีกำไรหรอกครับ แต่ทำไมร้านแลกเงินเนี่ย สามารถไปดีลได้ อันนี้ มันเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเรื่องของ เข้าไปด้านไหนไม่รู้นะครับคือเขาไปดีลได้กันแล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนร้านแลกเงินที่ไปดีลเนี่ย เขามีกำไรอยู่แล้วนะครับ กำไรอยู่แล้ว อย่าง เงิน US หรือว่าเนี่ยสมมุตินะครับแน่นอนเขากำไร5เนี่ยถึง20 สตางค์30 สตางค์นู่นน่ะ แล้วแต่นะครับว่าช่วงนั้น ของมีเยอะหรือของมีน้อย ถ้าของมีน้อยมันก็แพงอย่างที่ผมบอก มันก็แพงพอสมควรครับ ฉะนั้น สิ่งสำคัญ ที่ผมอยากจะบอกคุณวันนี้ก็คือ คุณต้องมีหัวใจหนึ่งนะครับ เวลาคุณไปตลาดสดเห็นปะ คุณต้องมีการต่อรองกันเกิดขึ้นผมแนะนำคนที่เรียนหลายๆคนไปว่า คุณต้องต่อรอง ยังไงมันคุยได้ครับ ยังไงมันคุยได้ เพราะว่าร้านแฟรนไชส์พวกเนี้ย เขามี rate เขาอยู่แล้ว ถ้าคุณซื้อเยอะ คุณเอา rate แอปซูเปอร์ริชมาคุยว่าขอเท่านี้ได้ไหมขอเท่านี้ได้ไหม ซึ่ง ร้านแฟรนไชส์เหล่านี้ ก็จะมีเจ้าของร้านอะไรเนี่ย ขอคุยกับเจ๊ได้ไหม ว่าผมต้องการราคานี้ใกล้เคียงเนี่ย ซื้อเยอะเนี่ยสมมติว่า rate เนี่ยมันเป็น rate สำหรับเงินราคาประมาณสัก 50,000แต่คุณซื้อแสนเนี่ย ขอราคานี้ได้ไหม ใกล้เคียงกับซุปเปอร์ริชได้ไหม เนี่ยฮะ คุณต้องต่อรอง ฉะนั้นมันคุยกันได้ ไม่มีอะไรที่คุยไม่ได้ครับเพราะยังไงบ่ายสาม เขาก็เอาเงินไปเข้า ที่ธนาคาร เขามีกำไรอยู่แล้วครับ ทั้งขึ้นทั้งล่อง หลายคนมาถามผมว่าเอ๊ะเราเสียค่าธรรมเนียมอะไรไหม ผมบอกคุณเลยว่า ทุกอย่างมันอยู่ในตัวหมดแล้วครับคุณไม่ต้องมาถามค่าธรรมเนียมทำเนิมอะไร1 เหรียญนี่คุณโดนบวกไปไม่รู้เท่าไหร่ก็แล้วกันอ่ะ5 ถึง 10 สตางค์20 สตางค์ผมไม่รู้ มันอยู่ในตัวแล้วหมดแล้วครับไม่ต้องหาค่าธรรมเนียมทำเนิมอะไรทั้งหลายทั้งปวงครับหน้าที่ของคุณคือ ดีลก็พอครับขอคุณมีเงินเนี่ยอย่างสมมติคุณจะซื้อฟังสวิตเนี่ย วันนี้ซุปเปอร์ริชมันอยู่ที่33อะไรพวกเนี้ย แต่เผอิญร้านแลกเงินมันอยู่ที่คุณจะไปซื้อเป็นแฟรนไชส์มัน33 บาทครึ่งเนี่ย คุณดิวให้มันใกล้เคียงที่สุดดิ 33.2 ได้ไหมอะไรพวกเนี้ย เพราะถ้าคุณดิวได้มันดีกว่าคุณเดินทางเนี่ยอย่างผมไปเชียงใหม่เนี่ย ไป500มา500 1,000แล้ว เช่นคุณต้องดิวขอส่วนลดเขาว่าเท่านี้เท่านี้ได้ไหม นะครับวันนี้ผมฝากทุกท่านไว้นะครับสำหรับใครที่มาถามว่าอยู่ต่างจังหวัดอะไรทำได้ไหม ผมแนะนำคุณอย่างเดียวคือวิญญาณแม่ค้า ต่อให้ได้ครับต่อรองให้ได้ยังไงร้านแฟรนไชส์ไม่มีระบบอะไรมากซับซ้อนครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ